เติมเกม Mecha Break ใช้แค่ ยู ไอ ดี หรือจะเติมผ่านบัตร Steam เลือกเติมได้เลยที่ Richmanshop ถูกคุ้มพร้อมโปรจัดเต็ม เติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งเว็บไซต์และ ไลน์ เติมเกมบนเว็บ มีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มอีกหนึ่งแพ็ค แถม Richman Coin ไว้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนสูงสุดนาน สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมถูกเข้าไว ผ่อนได้ มี point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คฟรีที่ Richmanshop Richmanshop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นมันกลางปี แจก Nintendo Switch สอง แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ แอดไลน์สอบถามและดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆ แฟนๆ Mecha Break ทุกคนด้วยนะครับ สำหรับในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำอาวุธที่ตอนนี้เก่งมากอย่าง Heavy Sniper ในโหมดฟาร์มนะครับ ของเดิม Heavy Sniper จะมีข้อเสียตรงที่ว่ามัน lock on นาน แต่ใน patch ปัจจุบันเนี่ยมันได้ถูกปรับให้ระยะเวลาในการ lock on จาก หนึ่งจุดหก วินาที เหลือ ศูนย์จุดหก วินาที ผลที่ตามมาก็คือ Heavy Sniper จะ lock on และยิงได้เร็วมาก ก็คือขึ้น scope ยิงยิงยิงแบบนี้ได้เลยนั่นเอง และ damage ของ Heavy Sniper ก็แรงอยู่แล้วนะครับ อาจจะไม่ได้แรงเท่ากับ Charge Beam แต่ว่ามันยิงเร็วกว่า เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำให้ดูนะครับว่าอาวุธนี้มันดียังไงนะครับ เราจะพูดถึงอาวุธระดับสีน้ำเงินก็ระดับสามแล้วกันนะครับ ผมอยู่ตรงกลางเนาะหาไม่ยาก อาวุธ Heavy Sniper ยิงธรรมดา damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน แต่ยิงในโหมด Sniper อยู่ที่ สามหมื่นสองพัน ก็คือเวลาจะเล่นเนี่ยแนะนำให้ยิงในคลิกขวาเท่านั้นนะครับ เพราะว่ามันแรงกว่ามากๆ โดยที่หนึ่ง magazine จะบรรจุอยู่ที่ สาม นัด ใช้เวลาเปลี่ยนแม็กประมาณ สี่จุดหก วินาที และด้วยความที่มันมี magazine แค่ สาม นัดนะครับ มันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่ามันขาดความต่อเนื่อง แต่ด้วยความสามารถของปืนที่ยิงแรงอยู่แล้ว และ lock on ได้เร็วมันก็แทบจะเป็นข้อเสียที่ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยนั่นเอง โอเค ก่อนอื่นผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ระหว่างการยิงธรรมดาและคลิกขวานะครับ นี่คือการยิงธรรมดาแบบไม่ซูมนะครับ อ่า damage เป็นอย่างนี้ แต่ถ้าหากว่าเรา lock on และยิงนะครับ เห็นไหมครับว่า damage มันแรงกว่าเกือบจะสองเท่าเลยนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมายิง Falcon แบบสามนัดต่อเนื่องกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมเปลี่ยนแม็กและฆ่า Falcon ตัวนี้ทิ้งก่อนโอเคมาครับคุณผู้ชม เราจะยิง Falcon แบบต่อเนื่องสามนัดนะครับ มาดูกันว่า damage จะเป็นยังไง หนึ่ง สอง สาม อ่า ก็คือถึงแก่กรรมเลยนั่นเองนะครับ ถ้ายิงครบสามนัด ทีนี้ลองมายิงศัตรูตัวที่หนาขึ้นมาบ้างนะครับ เอาเป็นอาควิล่าเลยแล้วกัน ตัวละครที่เราจะเจอบ่อยในโหมดฟาร์ม และจะเป็นคู่ปรับสไนเปอร์ของเรานะครับ เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะยิงอาควิล่าสามนัด หนึ่ง สอง สาม อ่าทำ damage เกราะขาวแตกและเกราะ ตัวแดงนะครับผมเลือดแดงเนี่ย ลงไปถึงครึ่งหลอดเลยทีเดียวนะครับซึ่งในระหว่างนี้อาควิล่าพอเวลาเขาโดนยิงจนเลือดลดเยอะขนาดนี้นะครับมันจะทำให้เขา แบบ ไม่กล้าส่อง snipe ไปช่วงหนึ่งนะครับคือถ้าเผื่อว่าอาควิล่าคนนี้โดนยิงไปขนาดนี้จากเดิมที่เขาอยู่ยิงอยู่ข้างบนเขาจะโดดหนีลงมานะครับซึ่งการที่อาควิล่าโดดหนีลงมาเนี่ยก็จะทำให้เพื่อนเราปลอดภัยมากขึ้นเพราะว่าอาควิล่าจะหยุดยิงไปพักหนึ่งเพื่อไปฮิวก่อนว่าถ้าหากว่าเขายังคงฝืนที่จะยิงต่อทั้งๆที่เลือดตัวเองเหลือเท่านั้นนะครับก็มีโอกาสที่เราจะฆ่าเขาได้เลยนั่นเองนะครับผม อ่าเห็นไหมเลือดเริ่มเหลือน้อยแล้วแต่ถ้ายิงต่อเนื่องตอนที่เกาะขาวไม่รีเมื่อกี้คือตายแน่นอนนะครับ โอเค เพราะฉะนั้น มันจะทำให้ตัวละครของเรานะครับผมสามารถที่จะต่อกรกับอาควิล่าได้เพราะว่าเรามี Heavy Sniper นั่นเอง คืออาควิล่ามันจะอยู่ข้างบนใช่ไหมอ่าสมมตินะเนี่ยเราก็ยิง แค่นี้ก็ทำให้อาควิล่าแบบเล่นยากขึ้นเยอะแล้วนั่นเองนะครับเพราะว่าเขาแบบเฮ้ยใครยิงกูวะแม่งแรงชิบหาย อ่ะนี่นะ เห็นไหมครับว่าถ้ายิงต่อนี่คือตายสถานเดียวนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็คือลองให้ดูแล้วว่า Heavy Sniper ตอนนี้ มันล็อกไวมากนะครับดูนะ ตึ๊บ ตึ๊บ โอเค ของเดิมมันจะใช้เวลาประมาณ
Reloading.
หนึ่งจุดหก วินะครับผมคือแบบของเดิมนี่คือแบบค่อนข้างนานเลย โอเค ทีนี้ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของ Heavy Sniper ที่ Charge Beam ทำไม่ได้นะครับก็คือ Heavy Sniper สามารถที่จะบินยิงแบบนี้ได้ ซึ่งถ้าหากว่าคุณเล่น Charge Beam คุณจะต้องยืนอยู่บนพื้นเพื่อยิงนั่นเองนะครับแต่ Heavy Sniper สามารถที่จะแบบ บินไปยิงไปแบบนี้ได้ อ่าประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมทีนี้ตัวละครที่เหมาะต่อการเล่น Heavy Sniper ก็คือพินากะเนี่ยแหละครับเหตุผลเพราะว่าอะไรเพราะว่าพินากะมี skill เปิดโล่แบบนี้ อ่า ซึ่งไอ้ skill เปิดโล่เนี่ย มันจะมีประโยชน์มากๆถ้าคุณได้ดวลกับอาควิล่าและคุณจะต้องได้ดวลกับอาควิล่าแน่ๆถ้าหากว่าไปเล่นโหมดฟาร์มนะครับ ลองนึกภาพตามผมนะครับอาควิล่ากำลังยิงเพื่อนเราอยู่เรายิงทักทายอาควิล่าไปหนึ่งนัด อาควิล่าเขาจะหันกลับมายิงเรากลับนึกออกใช่ไหมครับในระหว่างที่อาควิล่าเขายิงเราเราเปิดโล่ แล้วเราก็ยิงสวนใส่เขา แบบนี้ ถ้าเขายิงใส่ผมตอนนี้อย่างน้อยๆมันจะเข้าเกาะประมาณ สองสาม นัดนึกออกใช่ไหมครับ คือเราสามารถยิงอาควิล่าได้แต่อาควิล่ายิงใส่เราไม่ได้เพราะเราเปิดเกาะ พอที่จะนึกภาพออกแล้วใช่ไหมครับว่าพินากะมันได้เปรียบยังไง ก็คือถ้าหากว่าคุณเอาพินากะมาเนี่ยคุณจะสามารถทำหน้าที่ในการป่วนอาควิล่าได้ดีมากเราจะไม่ยอมให้เขายืนยิงอยู่บนฟ้าฟรีนะครับก็คือเราแบบเห็นเขาอยู่บนฟ้านะอันนี้คือสมมติถ้าเขาอยู่บนฟ้านะเราก็ยิงเลย ยิง ยิงถ้าเขาจะหันกลับมายิงสวนเราเราก็เปิดโล่ เราก็ยืนยิงเนี่ยแหละไม่ต้องหลบไม่ต้องแรงนั้น แล้วพอเวลาแบบอ่ะสมมติว่าเลือดเขาเหลือน้อยไหมแล้วเขาพยายามจะหนีก็ สลับมาเป็นดาบ ไล่กวด ไล่กวดไปยิง หรือว่าจะสลับเป็น snipe แล้วมายิงก็ได้ อะไรก็ว่าไปแล้วแต่
Stabilizing.
สิ่งที่เอื้ออำนวยตอนนั้นนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นเลยว่าเวลาผมเล่นพินากะผมจะเอาดาบมาด้วยนะครับผมนี่คือเซตที่ผมเอามากับพินากะนะครับ ก็คือ snipe และดาบ ถามว่าทำไมต้องเอาดาบมาด้วย เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ ดาบมันจะมีประโยชน์ในการพาเราไปนู่นไปนี่อย่างรวดเร็วนะครับ อ่ะผมหยิบมาใหม่อีกอันนึงแล้วกัน แล้วก็มีดาบกับ snipe นะครับ อ่า นี่คือประโยชน์ของดาบนะครับ ผมดาบมันสามารถช่วยเราเคลื่อนที่จากที่หนึ่งไปที่หนึ่งได้ ผมให้เปรียบเทียบแบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับ สมมติว่าผมต้องไปตรงนั้นนะ
Let's meet here.
สมมติว่าผมต้องการจะเดินทางไปตรงนั้นนะครับ อันนี้คือการไปแบบปกตินะ อ่า อันนี้คือการไปแบบปกติ ในขณะเดียวกันถ้าคุณมีดาบล่ะ คุณเห็นความแตกต่างไหมครับ คุณเห็นความแตกต่างยังครับว่าทำไมต้องเอาดาบมา ในโหมดฟาร์มเนี่ย ถ้าหากว่าเราเล่นกับตี้สกายไรเดอร์ฟอลคอนหรือต่อให้เราจะเล่นกับตี้อะไรก็ตามนะครับ เราต้องการความเร็วในการเคลื่อนที่ ซึ่งดาบเนี่ยมันตอบโจทย์มาก เห็นไหมครับว่าผมสามารถที่จะแบบไปไหนมาไหนได้อย่างรวดเร็ว อ่า และเราสามารถเอาดาบไปโจมตีใส่ monster ตัวเล็กได้อีกด้วยนั่นเองนะครับ แถมการเอาดาบไปเนี่ย นอกจากที่เราจะเคลื่อนที่เร็วแล้ว มือของเราจะว่างหนึ่งช่องนั่นเอง ซึ่งถ้าหากว่าเราเจอปืนข้างในนะครับ ไม่ว่าเป็นจรวด ปืนกล หรือว่าอะไรก็ตามนะครับ เราสามารถที่จะเก็บอาวุธนั้นใส่ในช่องอีกช่องหนึ่งได้นั่นเองนะครับ และทีนี้พอเวลาแบบผมฟาร์มผมก็จะถือดาบแล้วก็ปืนอีกอันหนึ่งที่เจอใน map นะครับ แต่ถ้าหากว่าแบบเฮ้ยเจอ player ปุ๊บผมจะสลับเป็น snipe แล้วก็ช่วยเพื่อนส่องเลย เวลาศัตรูเริ่มไล่กวดผมผมก็เปิดโล่และยิงสวน เชื่อผมเถอะครับ ต่อให้ศัตรูเขาจะลุมมาหาเราหรืออะไรก็ตามนะครับ แต่ถ้าเขาโดน heavy snipe ไปเลือดลดขนาดเนี้ยเขาจะขวัญเสียนะครับ แล้วพอเวลาเขาขวัญเสียเนี่ยเขาจะหลบไปฮิวเขาจะไม่มาไม่มาเผชิญหน้ากับเรา ยกเว้นเขาจะบ้าบิ่นจริง ๆ <laughs> เนี่ยสมมติผมยิงเข้าไปเงี้ยเขาต้องหนีนะครับผมไม่งั้นตายนะ อ่า เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอศัตรูก่อนนะครับผมเรารีบยิงเปิดก่อนเลย เอาให้เขาแบบเลือดน้อยๆ ให้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้ มันจะเป็นการข่มขวัญเขานะครับ เนี่ย สมมติศัตรูเลือดน้อยขนาดเนี้ยเขาจะไม่กล้าบุกเข้ามานะครับ เพราะเขาจะกลัวตาย อ่า มันจะทำให้แบบ อ่ากำลังฝั่งศัตรูเนี่ยหายไปแล้วคนหนึ่ง เท่ากับว่าเพื่อนเราก็จะสองต่อสองแล้วก็เรายิงเสริม เหมือนแบบเราจะได้เปรียบอะนึกออกใช่ไหมครับ เพราะว่าศัตรูคนนี้มันจะหลบไปฮิว อ่าโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อันนี้ก็เอา gameplay มาให้ดูนะครับผมจะเป็นฉากที่ผมกำลังฟาร์มอยู่และมี player มา และจำเป็นจะต้องยิงด้วย Heavy Sniper นะครับ คุณผู้ชมก็จะเห็นว่ามันมีประสิทธิภาพมากๆ มันยิงแรงมากแล้วก็มีระยะ lock on ที่โอเคเลยนั่นเองนะครับ แล้วก็หลายครั้งที่ตอนทางออกนะครับผมเราไปขึ้นเขา แล้วก็ส่องหาศัตรูและยิงใส่นะครับ บอกได้เลยว่าตอนนี้ผมเจอทางให้พินากะของผมแล้วนั่นเอง พินากะเป็นตัวละครที่ฟาร์มค่อนข้างไวนะครับ เพราะว่าปืนของเขาแรงมากอ่าและเขายังมีความสามารถในการ heal ในการ save ชีวิตเพื่อนที่ดีมาก พินากะมีข้อเสียตรงที่ว่าช้าเคลื่อนที่ไปไหนมาไหนช้า ผมแก้ปัญหานั้นด้วยการพกดาบเข้าไปนะครับ อืม แค่นี้เลย และแก้ปัญหาการต่อสู้กับศัตรูในระยะไกลด้วยการเอา sniper เข้าไป เท่านี้ทุกอย่างก็สมบูรณ์แบบนะครับผม เราก็จะสามารถเล่นพินากะได้แบบสนุกเลยนั่นเอง ทีนี้ถ้าหากว่าเพื่อนๆถามว่าแล้ว Heavy Sniper เล่นกับตัวอะไรได้อีก ก็บอกเลยนะครับว่าจริงๆแล้วมันเล่นได้กับทุกตัวนั่นแหละ แต่แค่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมเล่นกับพินากะเนี่ย มันจะดีเป็นพิเศษ เพราะว่ามันเปิด เปิดเกราะและยิงได้ นึกออกใช่ไหมครับอ่าเรายิงศัตรูได้แต่ศัตรูยิงเราไม่ได้นะครับ เพราะเรามีเกราะนึกออกใช่ไหมครับ แถมถ้าหากว่าฉุกเฉินอะไรขึ้นมาเนี่ยพินากะก็สามารถฮิวเพื่อนได้ เอาโล่โยนให้เพื่อนได้อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าหากว่าตามเพื่อนไม่ทันก็สลับเป็นดาบแล้วพุ่งไปเลย โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้มาเล่าให้ฟังว่าตอนนี้ Heavy Sniper มันเป็นอาวุธที่ดีมากเลยนั่นเอง ถ้าหากเพื่อนๆที่เจอก็สามารถเอาไปเล่นได้เลยนะครับ แล้วก็ต่อให้เป็น Heavy Sniper เขียวนะครับ ก็ damage ไม่ขี้เหร่เลยนะครับ คุณดูนะแม่งโคตรแรงนะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเจอ Heavy Sniper เขียวนะครับ มันก็เป็นอาวุธที่ยิงแรงมากเลยนะครับ <laughs> โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิป Heavy Sniper ผมก็เอามาเล่าให้ฟังนะครับว่าหลังจากที่มัน buff มาแล้วมันดียังไง ตอนนี้มันเป็นอาวุธที่เล่นสนุกขึ้นเยอะเลยนั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบเกม Mecha Break ชอบเล่นโหมดฟาร์มนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วย ถ้าหากว่ามีข้อมูลอะไรดีๆ หรือมีบิวอะไรใหม่ดีๆ ผมจะนำเทคนิคดีๆเหล่านั้นมาทำคลิปเล่าให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ฟังกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณทุกคนที่ฟังมาตั้งแต่ต้นจนจบนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
Clear, clear. In Enemy down. Double kill. Preparing extraction point B.
Triple kill.